จบ เอาเพิ่งถ่ายเอง เมื่อกี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้กดถ่าย เออ ตลกจังเลย เอาละเจอแล้วตรงนี้ เอาป้ายนี้ก็ได้นะ เสรีไทย ตรงไปสุวรรณภูมิกรุงเทพชลบุรี บางนา อ่อนนุช บาย เส้นทางต่อไปทางออก ไปถนนพระรามสอง และก็เข้าด่าน เคมอยู่ฝั่งไหนเอ่ย ซ้ายซ้ายอีกไหม เงินสด ตอนนี้ออกจากร้านอาหารมาขึ้นมาที่สะพานบางตะบูนแล้วนะครับ ทางขวานี่เป็นทะเล ทางซ้ายก็เป็น เอ้าเป็นทะเลอ่ะ ป้ายข้างหน้านี่ ทางซ้ายนี่เป็น เอ้ย ทางขวาเป็นวัด ก็มีศาลาตรงนั้นด้วย ตรงนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูสิ เรียกว่าอะไรตรงนี้ วัดปากอ่าวบางตะบูน นี่ สำนักงานเทศบาลตำบลบางตะบูนนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึง สมุทรสาคร มาเติมมันที่ปั๊มปตทและแวะทานอาหารที่ศูนย์อาหาร และตรงนี้ก็มีอเมซอนนะครับ ตอนนี้เราออกจากจุดพักรถไปอำเภอบ้านแหลมนะครับ นี่นี่ เส้นทางลัดเส้นทางเลียบทะเล ไปชะอำ ตรงนี้เรียกว่าเริ่มจาก
คลองโคน
จุด คลองโคนนะครับปตทคลองโคนทางเข้าคลองโคนมีจุดพักรถด้วย ตรงนี้ก็มีป้าย บอกว่า โครงข่ายถนนเลียบชายฝั่งทะเลตะวันตก ไปเดี๋ยวไปหาของทะเลหา บรรยากาศริมทะเลกันนะครับ ที่มีชายหาดปึกเตียนด้วยนะครับ ตอนนี้มาถึงวัดเขายี่สารนะครับ ผ่าน ผ่านสอนอ
แม่จะปิดมือถือแม่แล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวแม่สแกนไม่ได้
อะไรแหละจำไม่ได้ นี่ตรงไปเขายี่สารอ่าวตะบูน
เอทีคิวมีเงินสดอยู่ใช่ไหมลูก
แหลมเหลว บ้านยี่สารเพชรบุรี แยกนี้ไปไหนเอ่ย โอ้โห นี่แหล่งที่เที่ยวเต็มเลยนะครับตรงนี้ นี่ไหน วัดเพชรสุวรรณ ที่นี่ครับ บางตะบูนเบย์ ริมเขื่อนนะครับ ทางเดิน ในข้างหน้าก็เป็นเรือประมง มีเรือสวยอยู่ตรงนี้ เป็นเรือโดยสารนะครับ ไปเข้าข้างในกัน นี่ก็เป็นร้านศาลาข้างนอก โต๊ะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปนั่งในห้องแอร์ห้องกระจกกันนะครับ ข้างในนั้น และตอนนี้ครับผู้ชมครับ เรามาถึงห้วยทรายเหนือ ชะอำเรียบร้อยแล้วครับ การเดินทางกลับจาก ที่ไปกรุงเทพมา ถึงบ้านโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สนามกอล์ฟ สปริงฟิลด์นะครับ ตรงนี้ โอเค อากาศ โปร่งแจ้งสบายพระอาทิตย์เต็มดวงส่งแสงจ้าเลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านไร่ดินทองโดยสวัสดิภาพแล้วครับ นี่มาถึงแล้ว